ผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กับผม ขดรีลิมเซนครับ เลขากปปส ส่วนประธานกปปสเนี่ยกำลังแต่งตัวอยู่ครับ เดี๋ยวจะขึ้นมาบนเวที เดี๋ยวผมจะ รายงานประกาศนะครับคำสั่งของกปปส ในเรื่องของการเอกสารการทำวิจัยนะครับการทำวิจัยคืออะไร อาจารย์ครับเดี๋ยวจับอาจารย์เข้าคุกก่อนก็แล้วกัน อาจารย์ ประเด็นของการวิจัยเอกสารการทำวิจัยนะครับ การทำวิจัย คืออะไรเนี่ยเป็นการ เก็บรวบรวมข้อมูลนะครับข้อมูลที่จะนำไป สังเคราะห์ แล้วเสนอในเชิงวิเคราะห์นะครับแล้วก็นิยมใช้กันมากในกลุ่มนักวิชาการในสถาบันการศึกษา เพื่อเขียนเป็นวิทยานิพนธ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหรือเขียนเป็นรายงานที่จำเป็นต้องมีความเป็นวิชาการ นี่คือ ที่เราเรียกว่าการทำวิจัยเอกสารในส่วนของเอกสารนะครับ ก็เป็นเอกสารโดยทั่วๆไปนะครับส่วนในเรื่องข้อที่สองขอบข่ายของการทำวิจัย มีเยอะมากแต่ที่จะยกตัวอย่างมาให้ในเรื่องของขอบข่าย ท่านประธานเสร็จหรือยังครับ ในเรื่องของขอบข่ายเนี่ยก็มีการหนึ่งขอบข่ายในเรื่องของการพัฒนาหลักสูตรขอบข่ายในเรื่องของการพัฒนากระบวนการเรียนรู้ การวัดประเมินผล การพัฒนาคุณภาพการศึกษา การพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีการพัฒนาแหล่งการเรียนรู้ การ นิเทศการศึกษา และก็แนะแนวทางการศึกษา อันนี้คือแนวทาง ซึ่งค่อนข้างมีความหลากหลายนะครับ ทั้ง3หัวข้อนี้ส่วนหัวข้อที่3นั้นเดี๋ยวนิมนต์หลวงพี่นะ เสร็จหรือยัง นิมนต์หลวงปู่ครับ นิมนต์หลวงปู่
ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านอาจารย์และ ว่าที่มุสลิมทุกท่าน อัสสลามุอะลัยกุม
เป็นบทหลวงพี่ผม
รับสลาม ผม พระคมเสกศรีและเตโช จากวัดป้อมวิเชียรโชติการามพระรามหลวงจังหวัดสมุทรสาคร วันนี้ได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นประธานปปส.โปรดฟังอีกครั้ง โดน
ห้ามพานกหวีดเข้าห้องนะ
กบฏพอดี จากการประชุมของกรรมการปปส.ได้มีข้อยุติ
เป็นเอก
ใน 3ประเด็นประเด็นแรก ท่านเลขาธิการปปส.
ประกาศ
ได้บรรยายไปแล้ว ประเด็นที่2ได้ประกาศไปแล้วประเด็นที่3ผมขอย้ำประกาศอีกครั้งหนึ่ง ว่าในเรื่องโครงสร้างของกปปส.แต่ใน Case Study ของเอกสารการวิจัยข้อ3นี้ ว่าในเรื่องโครงสร้างการวิจัยมีด้วยกัน3บทไม่ใช่มีกี่บทมีด้วยกัน5บทด้วยกัน ประกาศโปรดฟังอีกครั้ง คำสั่งฉบับที่3โครงสร้างการรายงานการวิจัยเอกสารมีด้วยกัน5บท บทที่แรกบท1ว่าในเรื่องบทนำในบทนำนี้มีด้วยกัน7หัวข้อ7ประการหลักๆที่จะทำให้ประชาธิปไตยสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น 1. ความสำคัญและความเป็นมาในการศึกษาค้นคว้าเอกสาร 2. วัตถุประสงค์ ของการวิจัย 3. คำถามการวิจัย ในประเด็นที่4คือว่าเรื่องขอบเขตการศึกษาเอกสารและวิธีการการศึกษา ว่าจะศึกษาอย่างไร 5. เรื่องนิยามศัพท์ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ ในประเด็นสุดท้ายคือกรอบแนวคิด ในการศึกษาเอกสารงานวิจัยครั้งนี้ ส่วนในบทที่2ว่าด้วยเรื่องแนวคิด ในการศึกษาเอกสารและงานวิจัย นะ แนวคิดเกี่ยวกับความรู้และการจัดการอยู่ในบทที่2มีด้วยกัน2ประการหลักๆก็คือ1เรื่องความรู้กับ2การจัดการความรู้ ในเรื่องของความรู้นั้น ก็ว่าในเรื่องของความหมายของความรู้ลักษณะของความรู้ความสำคัญของความรู้และความแตกต่างของข้อมูล ข้อมูลข่าวสารสารสนเทศและความรู้ ในระดับต่อไปคือว่าในเรื่องของประเภทของความรู้ และระดับของความรู้ ในส่วนประเด็นสุดท้ายคือว่าด้วยปฏิสัมพันธ์ของความรู้ เทคโนโลยี ที่สนับสนุนการจัดการองค์ความรู้และการนำความรู้ไปใช้ในการจัดการความรู้ นะในส่วนของการจัดการความรู้นั้น ก็มีด้วยกัน11ประการ เพราะที่มีมากนี่เราต้องจัดการความรู้ให้เป็นระเบียบเป็นระบบตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางที่สุด ก็คือ1ความหมายของการจัดการความรู้ แนวคิดองค์ประกอบของการจัดการความรู้ และองค์ประกอบการจัดการความรู้ของสถานศึกษา ในลำดับต่อไปคือกระบวนการจัดการความรู้ และที่ขาดไม่ได้คือหัวใจ ของการจัดการความรู้ และต่อจากนั้นก็ว่าด้วยหลักการจัดการที่สำคัญในการจัดการความรู้ องค์ประกอบและเครื่องมือในการจัดการความรู้ ในลำดับสุดท้ายคืองานวิจัยที่เกี่ยวกับงานวิจัยภายในประเทศ และผลงานวิจัยที่มีในต่างประเทศ ในบทที่ 3 ว่าด้วยเรื่องแนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวกับรูปแบบการจัดการความรู้ในสถาบันการศึกษาเอกชน ซึ่งตาม case study ของเราเป็นการศึกษาค้นคว้าวิจัยเอกสารในเรื่องการพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการความรู้ในสถานเอกชน ก็มีรูปแบบด้วยกัน 6 ประการ ก็คือ 1 รูปแบบการจัดการความรู้แนวคิดทฤษฎีของการจัดการความรู้ องค์กรแห่งความรู้ กรอบแนวคิด การจัดการความรู้ตลอดถึงขั้นตอนของการจัดการความรู้ และสุดท้ายงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง เกี่ยวกับการจัดการความรู้ที่นำมาใช้ศึกษา ลำดับต่อไปคือบทที่ 4 ว่าด้วยเรื่องการวิเคราะห์ สังเคราะห์แนวความคิดจากการศึกษาเอกสารอันเป็นปัจจัย ต้องขอย้ำว่าอันเป็นปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการบริหารจัดการความรู้ เพื่อให้เกิดการนำความรู้นั้นไปใช้อย่างเกิดประโยชน์ อย่างสูงสุดและปฏิบัติได้อย่างแท้จริง บทที่ 5 ว่าด้วยข้อสรุปการศึกษาค้นคว้าเอกสารอภิปรายผล ตลอดถึงข้อเสนอแนะ ในข้อที่ 5 นี้มีด้วยกัน 3 ประการ ก็คือ 1 สรุปผลการศึกษาค้นคว้าเอกสาร 2 อภิปราย ข้อเสนอแนะ และ 3 ข้อแนะนำข้อเสนอแนะแนะนำเพื่อการนำไปใช้และในการทำวิจัยในครั้งต่อไป ก็ประกาศของคณะกรรมการปปส.ก็เป็นอันยุติลงแค่นี้ครับ
ครับสรุปนะครับในการประกาศของท่าน ประธานกกปสนะครับ ก็สรุปว่าเรื่องของการวิจัยเอกสารประเด็นหลักๆก็คือ เรื่องของ การพัฒนารูปแบบการบริหารการจัดองค์ความรู้ในสถานศึกษานะครับ เอกชนนะครับในการศึกษาเอกชน แล้วก็ ในประเด็นข้อที่1ข้อที่2ก็ได้รายงานไปแล้วขอให้ทุกท่านปฏิบัติตามนี้นะครับขอประกาศอีกครั้งครับ
กราบนมัสการพระคุณเจ้าแล้วก็เรียนท่านอาจารย์ที่เคารพ สำหรับกลุ่มในกลุ่มที่3นะครับเรา มามากหลายพื้นที่นะครับก็อยากจะแนะนำให้กับ เพื่อนๆนักศึกษานิสิตนักศึกษาด้วยกันนะครับท่านแรกที่อยากจะ แนะนำนะครับคือ ท่านบิณรัตน์นะครับชัยวัฒนานันท์ครับ แนะนำนะครับจะได้รู้จักกันนะครับท่านที่สองนะครับท่านพีรวิทย์เพชรทองครับ ท่านที่สามนะครับท่านประมลสุภาภักดิ์ครับ ถือโอกาสได้แนะนำให้เพื่อนได้รู้จักกันนะฮะ ท่านที่ห้านะครับท่านณัฐธิดาหอทองครับ ท่านที่หกนะครับท่านพิสุทธิ์หอทองนะครับ สองท่านนี้เรียนเข้าหุ้นกันนะฮะแต่กี้คุยกันและผมประเสริฐพรุ่งเชียงครับสวัสดีครับ จากที่เราได้รับมอบหมายจากท่านอาจารย์นะครับให้ ศึกษาเรียนรู้นะเรื่องเกี่ยวกับการวิจัยเอกสารนั้น เราก็ในเวลาจำกัดเราสามารถที่จะสรุปได้ว่านะครับการวิจัยเอกสารหมายถึงนะครับการศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลที่บันทึกไว้ อันมีข้อมูลความจริงนะครับโดยใช้หลักการหรือกระบวนการ ที่สามารถตรวจสอบและเชื่อถือได้ นะครับและที่สำคัญนั้นจะต้องนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ถูกต้องตามภาระงาน นะครับนั่นคือเรามองว่าการวิจัยเอกสารนะครับ อันในหัวข้อที่2นะครับ ขอบข่ายการวิจัยเอกสารด้านการบริหารการศึกษา จำแนกขอบข่ายได้กี่แนวทางซึ่งอาจารย์ก็มีหนังสือให้พวกเราได้ศึกษานะฮะ ในสภาวะที่อยู่ในช่วงเวลาจำกัดนั้นเรามองดูเอกสารเล่มนี้นะครับ ออกเป็นแนวทางได้อยู่7แนวทางนะครับก็คือ การศึกษานะครับเป็นการ ศึกษาข้อมูล นะครับแนวทางที่1นะครับการศึกษาข้อมูลตามเอกสารนะครับ อันที่2นะครับแนวทางที่2ก็คือการวิเคราะห์จากที่เราศึกษาแล้วเราก็มาวิเคราะห์ข้อมูลของเอกสารที่เราศึกษานะครับ แนวทางที่3นะครับหลังจากที่วิเคราะห์เสร็จแล้วเราก็มาสังเคราะห์อีกทีหนึ่งนะเพื่อที่จะได้ข้อมูลที่ชัดเจนเพิ่มขึ้น หลังจากนั้นนะครับแนวทางที่4นะครับเราก็จะ นำจากการสังเคราะห์ข้อมูลเอาข้อมูลที่เป็นจริงตรงที่เราสังเคราะห์แล้วนำไปใช้ นะครับ หลังจากนำไปใช้แล้วนะครับเราก็มาดูในขั้นต่อไปแนวทางก็คือการตรวจสอบ จากข้อมูลที่เราสังเคราะห์เสร็จแล้วเรานำไปใช้แล้วเราก็มาตรวจสอบดู พอตรวจสอบเสร็จนะฮะก็มาดูว่า แนวทางที่เราทำดำเนินการเนี่ยประเมินผลอีกทีหนึ่ง เรามาประเมินผลดูว่างานที่เราศึกษาแล้วเป็นอย่างไรบ้างสุดท้ายก็มาสรุป นะครับแล้วเราก็สรุปว่าในงานวิจัยและเอกสารนี้เรามองอยู่เป็น7แนวทางนะครับ ในส่วนที่ 3 ข้อที่3นะครับสรุปโครงงานนะครับโครงสร้างรายงานวิจัยที่ท่านอาจารย์ให้ดูเราศึกษาดูว่าในกลุ่มของท่านอาจารย์ที่เขาทำไว้เนี่ย มีทั้งหมดอยู่ 8 บทนะครับ แต่จากที่เราวิเคราะห์ร่วมด้วยช่วยกันกับเพื่อนเรามองดูว่ามีบางบทเนี่ยซึ่งเป็นเนื้อหาที่สามารถที่จะเข้าไปอยู่ในบทเดียวกันได้เราก็เลยขออนุญาตสรุปตรงนี้ว่าจาก8บทที่เหลือนั้นมี สรุปเพียง6บทเท่านั้นนะครับก็คือ บทที่1น่าจะเป็นบทนำนะครับเพราะว่าการทำวิจัยเนี่ยมันจะต้องมีที่มาที่ไปเกี่ยวกับการทำ เพื่อหาข้อมูลที่เป็นจริงว่าหลักสำคัญต่างๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับงานวิจัยเนี่ยเราจะค้นพบเราจะทำทำไม นะครับมีปัญหาอะไรจะส่งผลไปอย่างไรนะครับบทนำเนี่ยเป็นบทแรกที่ควรจะต้องมี ต่อไปนะครับบทที่2เรามองดูว่า มันจะต้องเป็นเรื่องเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง นะครับเมื่อเราทำงานที่เกิดขึ้นเนี่ยข้อมูลต่างๆนี้เราจะต้องค้นหาข้อมูลที่เกี่ยวกับเรื่องเอกสารและงานวิจัยเพื่อที่จะต้องมายืนยันนะเกี่ยวกับเรื่องหลักการทฤษฎีต่างๆนั้นว่าเราจะวิจัย ตามหลักการและทฤษฎีไปยังไงบ้างเพื่อหาข้อค้นพบเกิดขึ้น หลังจากนั้นนะครับเรา ในเมื่อ เนื้องานนะครับเนื้องานที่สรุปไว้ตรงนี้เขาบอกว่า เขาจะเอาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการเลือกวิทยาฐานะนะครับเราก็มาสร้างเกณฑ์หลักบอกหลักเกณฑ์ให้เข้าใจว่าเกณฑ์นะครับดัชนีตัวชี้วัดต่างๆที่กำหนดขึ้นนั้นมีอะไรบ้างก็แยกมาอีกบทหนึ่งต่างหากเพื่อให้คนอ่านให้คนที่ศึกษาเนี่ยได้เข้าใจตามเป็นขั้นตอนนะครับหลังจากนั้นบทที่4เราอยากสร้างบทใหม่ก็คือการสังเคราะห์ แล้วก็ข้อเสนอแนะเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นหลังจากที่เราศึกษาเรื่องนี้ นะครับสุดท้ายนะครับ บทที่5นะครับยังไม่สุดท้ายนะครับก็ทีนะฮะบทที่5ก็จะสรุปผลการที่เราวิจัย เราศึกษามาทั้งหมดเราก็มาสรุปเป็นบทเดียว นะครับว่าเราสรุปเจอค้นพบอะไรบ้างนะครับสุดท้ายเราก็ เป็นบทที่6มาอภิปรายผลแล้วก็นำข้อเสนอแนะต่างๆที่เกิดขึ้น นะครับอันนี้คือ ในกลุ่มที่เราได้ ร่วมกันหารือและการมีส่วนร่วมร่วมกันในวันนี้ ต้องขอกราบขอบคุณครับ
พี่น้องเอ้ยคำว่าปองดองนั่นมีมาหลายสัว เว้ากันมามั่วๆบ่จริงแท้แน่นอน หันเข้ามาเถิดพี่น้อง มาลอยละจริงใจ สามัคคีปองดองไทย ให้แน่ใจจริงแท้ อย่าสิโม้ไม่เว้าปองดองกันตั้งแต่ป๋า ให้ปองดองแท้แท้บ้านเมืองนั่นสิซุ่มเย็น พี่น้องเอ้ย สวัสดีท่านอาจารย์ที่เคารพ แล้วก็นมัสการพระคุณเจ้านะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆ ดุษฎีบัณฑิตทุกท่าน กลอนที่ว่าไปวันนี้อ่านคือกลอนเกี่ยวกับเรื่องคำผญาของภาคอีสานครับ คือผมมาเป็นครูแล้วก็เป็นนักจัดรายการเป็นสื่อเป็นศิลปินจะต้องถ่ายทอด จะต้องทำให้คนไม่ฆ่ากันให้ได้ ทำอย่างไรจะให้กปปส.กับ ขบวนการรัฐบาลรักษาการเข้ามาปองดองกันให้ได้ อันนี้คือหัวใจของผมนะครับผู้เป็นสื่อแล้วก็เป็นผู้ให้ตลอด2 วันที่แล้วก็ไป นำเสนอพาเด็กไปที่จังหวัดนครพนมครับไป ศิลปหัตถกรรมภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ได้ไปดีดพิณไปเดี่ยวพิณลงเฟซบุ๊กอะไรให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วก็หลังจากนั้นก็นั่งรถเลยมาที่มาครับ แล้วพอดีต้องขอบคุณนะครับ สำหรับกลุ่ม พวกผมนะครับก็มีชื่อ ผมนี่มีชื่อว่าโสโชคสู้นนตากครับ ทำไมถึงชื่อนี้ครับแต่ก่อนผมชื่อโสตัวเดียวครับ เป็นชื่อของภาคอีสานนะ เป็นมาจากคำว่าสุนะครับแปลว่าดีงามมาก แล้วมีการละครั้งหนึ่งผมลาสมัครผู้แทนครับลาออกจากครู ในเครือข่ายของท่านชาญชัยชัยรุ่งเรืองนี่แหละครับ ก็ไปสมัครพรรคเสรีธรรมสมัยนั้นนะ ปี 44 นะครับคู่แข่งกับพรรคชาติพรรคไทยรักไทยเลยทีเดียวนะ <laughs> ก็เลย ไม่ได้ก็เลยกลับเข้าเป็นครูอีกครั้งหนึ่งครับ ทีนี้ ก็เลยท่านประจวบชัยสาร กับท่านชาญชัยเนี่ยมอบโชคให้กับผมเลยในโสโชคครับ นั่นคือประวัติความเป็นมาทีนี้ผมนี่สอนโรงเรียนอยู่ที่โรงเรียนสตรีชัยภูมิครับ โรงเรียนสตรีชัยภูมิเป็นโรงเรียนมัธยมใหญ่ที่สุดในจังหวัดชัยภูมินะครับ ขอโทษ ลูกสาว 3,000 กว่าคน นะครับ 3,000 กว่าคน ทีนี้คน จังหวัดชัยภูมิก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับมีดอกกระเจียวมีป่าหญิงงามตอนนี้กำลังจะโฆษณาหญิงงามไปเที่ยวนะครับ ต่อไปคุณสุวรรณีนะครับสุวรรณีเปาอิน แล้วก็นางสาวอาซีนานิแว เบา ใต้ คนสวยจากภาคใต้นะแล้วก็มี น้องโบนะครับนางไม้เฟซบุ๊กนางสาวณัฐนิชา จันทร์ศรีครับ นางไม้เฟซบุ๊กครับ มาจากญี่ปุ่น อาริโต้ครับ แล้วก็ นาย เอราวัตนะครับโถ นะครับโถเท่าเกียรติ จากภาคเหนือครับมีภาคเหนืออีสานกลางใต้ครบเลยครับ โอ้หลวงพี่ หลวงพี่ก็สุดยอดเลยนะครับก็ขอกราบนมัสการที่ให้ความรู้เรื่อยๆเป็นที่ปรึกษาพวกผมนะครับ สำหรับเรื่องที่จะวิจัยนะครับข้อหนึ่งนะครับพวกผมก็คือ วิจัยเอกสารก็คือการศึกษานะครับการศึกษาเอกสารทางการ นะครับเป็นทางการและก็แสวงหาคำตอบครับ เมื่อเราได้คำตอบหรือว่าการสร้างองค์ความรู้นะครับแล้วก็เพื่อการใช้เป็น เพื่อการใช้หนังสือหรือว่าเอกสารนะครับที่วิจัยเพื่อการค้นคว้าหรือการค้นคว้านะฮะแนวลึกในรูปแบบของการวิจัยเพื่อให้มีความรู้ทะลุปลุกโปร่งไปหมดเลยครับทุกเรื่องเลย นะครับเพื่อเป็นหลักฐานในการทำวิจัยสำหรับดุษฎีบัณฑิตครับผมดุษฎีนิพนธ์นะฮะ สำหรับข้อ2ครับขอบข่ายก็คือมี8แนวทางด้วยกันครับ8แนวทางก็คือ1ประกอบไปด้วยที่เรารู้กันก็คือหลักสูตรสถานศึกษานะครับแล้วก็การจัดประสบการณ์เรียนรู้นะฮะกระบวนการเรียนรู้แล้วก็การส่งเสริมการเรียนรู้การวัดผลประเมินผลนะครับการพัฒนาบุคลากรการบริหารจัดการครับและก็ผลการประเมินคุณภาพทั้งภายในและภายนอกครับอันนั้นก็คือข้อที่2ส่วนข้อที่3นะครับข้อที่3นี่ก็คือสรุปง่ายๆนะฮะสรุปการวิจัยนะครับมี9บทด้วยกันก็คือ1นะครับความสำคัญของปัญหาเพราะว่าปัญหาถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับที่เราจะวิจัย2แนวคิดของการประกันคุณภาพ นะครับ3บทบาทหน้าที่ของผู้รับผิดชอบนะครับงานประกันคุณภาพในสถานศึกษานั่นเองนะครับ ข้อ4ก็คือแนวทางการดำเนินงานว่าเราจะดำเนินงานแบบไหนนะครับข้อ5ก็คือกระบวนการการจัดทำแผนประจำปีเพราะว่าทุกปีนั้นเราจะต้องทำแผนกันอยู่แล้วครับข้อ6คู่มือการประเมินภายนอกรอบที่3นี่แหละครับเราจะทำเป็นคู่มือไว้ข้อ7นะครับกรอบแนวทางการปฏิรูปการศึกษาของผู้บริหารสถานศึกษา และคณะกรรมการสถานศึกษานี่สำคัญนะครับข้อ8ครับการสังเคราะห์แนวคิดหลักการและทฤษฎีที่ค้นพบจากการศึกษา นะครับข้อสุดท้ายข้อ9ครับก็คือสรุปผลการวิจัยสรุปการวิจัยก็คือ1ผลการวิจัย2อภิปรายนะครับอภิปรายเรื่องผล ข้อสุดท้ายก็คือข้อเสนอแนะ นะครับอันนี้คือหลักการทั้ง3อย่างก็คือ วิจัยแล้วก็ขอบข่ายแล้วก็สรุปงานวิจัยนะครับสำหรับกลุ่มของเราก็คงมีแค่นี้นะครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ
ขอบคุณครับ กับผมตัวแทนครับตัวแทนจากกลุ่มสุดท้ายนะครับ พอดี ตั้งชื่อกลุ่มไม่ได้นะครับแต่ว่าที่แน่ๆก็คือเป็นฝ่ายต่อต้านกปปสนะครับกลุ่มนี้ <laughs> ขอแนะนำสมาชิกกลุ่มก่อนนะครับสมาชิกกลุ่มนะครับประกอบไปด้วย ครับขอแนะนำตัวหน่อยครับ มาจากโคราชนะครับมาจากโคราชนะครับ คนที่สองครับนายมุสตาฟาแวดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ คนที่สามนายมูฮัมหมัดยากีไฮซานิครับ คนที่สี่นะครับนายมังโสดหมาเต้นะครับ คนนี้เพิ่งกลับมาจากเวทีราชดำเนินนะครับ คนต่อไปครับ ซาวกีสูเดงครับ ต่อไปครับอับดุลฮากีมสุภาพนะครับคนนี้ไม่ก้าวร้าวครับเพราะว่าสุภาพ และก็ตัวกับผมเองก็คือรุสดีแววซาครับ สำหรับภาระหน้าที่นะครับสำหรับภาระหน้าที่ครับข้อที่หนึ่งครับข้อที่หนึ่ง การวิจัย ขอโทษครับอีกคนนี้ครับความหมายนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ เป้าหมายให้นะครับคือการวิจัยคืออะไรนะครับคำตอบก็คือการวิจัยก็คือการรวบรวมข้อมูลจากหนังสือเอกสาร รายงานหนังสืออื่นแล้วเสนอผลการศึกษาในเชิงวิเคราะห์ และสังเคราะห์ครับข้อมูลที่ได้นี้ ข้อมูลที่ได้ทั้งนี้การวิเคราะห์ข้อมูลจากเอกสารผู้วิจัยสามารถใช้ ทั้งวิธีเชิงปริมาณและก็เชิงคุณภาพครับส่วนใหญ่แล้วการวิจัยเชิงเอกสารได้รับความนิยมมากนะครับในปัจจุบัน โดยเฉพาะในระดับโรงเรียนนะครับหรือระดับมหาวิทยาลัยนะครับ สำหรับ ข้อที่2นะครับขอบข่ายของการวิจัยเอกสารด้านการบริหารการศึกษา จำแนกได้กี่ทางนะครับกลุ่มนี้นะครับนั่งคิดนอนคิดนะครับพร้อมกับดื่มกาแฟนะครับหมดไปหลายถ้วยนะครับ ก็ได้คำตอบว่ามีอยู่4แนวทางครับ4แนวทางก็คือ1ด้านการบริหารงานวิชาการ2ก็คือด้านการบริหารงานงบประมาณนะครับแล้วก็3ด้านการบริหารงานบุคคลนะครับแล้วก็ข้อที่4ก็คือการบริหารงานด้านบริหารทั่วไปนะครับ การบริหารงานวิชาการ ยกตัวอย่างเช่นการพัฒนางานด้านหลักสูตรนะครับและก็ด้านหลักสูตรการศึกษา เพื่อที่จะนำหลักสูตรไปใช้พัฒนางานด้านการเรียนการสอนนะครับเพื่อให้เกิดคุณภาพนะครับส่วนข้อที่2นะครับการบริหารงานด้านงบประมาณนะครับก็คือเช่นการบริหารงานด้านการเงินและก็การบัญชีเป็นต้นนะครับ ส่วน แนวทางข้อที่3ก็คือการบริหารงานบุคคลนะครับเช่น การวางแผนนโยบายเกี่ยวกับงานบุคคลนะครับหรือ งานของระเบียบกฎข้อบังคับต่างๆนะครับ ส่วนข้อที่4ข้อสุดท้ายงานบริหารงานทั่วไปเช่น งานการจัดระบบงานอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมต้นนะครับ สำหรับข้อที่3นะครับข้อที่3คำถามก็คือว่า ผมยังหาไม่เจอเลยเพราะว่าคนอื่นก็เขียนนะครับ ข้อที่ 3 ก็คือสรุปโครงสร้างรายงานการวิจัยมีกี่บทนะครับทางกลุ่มได้สรุปมาแล้วก็คือมีอยู่ 5 บทนะครับ บทที่ 1 ก็คือ เป็นบทนำนะครับบทที่ 2 ก็คือแนวคิดทฤษฎีและก็งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง สำหรับบทที่ 3 คือวิธีการดำเนินการวิจัย นะครับบทที่ 4 เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับและก็บทที่ 5 ก็คือสรุป อภิปรายและก็วิจัยและข้อเสนอนะครับ รายละเอียดนะครับบทที่ 1จะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับความเป็นมาและความสำคัญ นะครับวัตถุประสงค์การวิจัยขอบเขตของการวิจัยนะครับสมมติฐานของการวิจัยข้อตกลงเบื้องต้นนะครับถ้าหากว่ามี ข้อจำกัดของการวิจัยและก็นิยามศัพท์เฉพาะ และก็สุดท้ายก็คือประโยชน์ผลที่คาดว่าจะได้รับนะครับส่วนบทที่ 2 รายละเอียดนะครับจะมี แนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับประเด็นปัญหาของการวิจัยนะครับงานวิจัยที่เกี่ยวข้องและก็กรอบความคิดในการวิจัยนะครับส่วนบทที่3นะครับวิธีดำเนินการวิจัยนะครับก็คือจะประกอบไปด้วยเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยนะครับการเก็บรวบรวมข้อมูลการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับส่วนบทที่4ผลการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับจะประกอบไปด้วยผลการวิเคราะห์ข้อมูล โดยกำหนดหัวข้อในการนำเสนอตามวัตถุประสงค์ของการวิจัยนะครับส่วนบทที่5นะครับเป็นบทสรุปอภิปรายผลการวิจัยและก็ข้อเสนอนะครับจะประกอบไปด้วย สรุปผลการวิจัยนะครับอภิปรายผลการวิจัยและก็ข้อเสนอแนะนะครับ นี่ก็คือทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับเป็น มีอยู่ด้วยกัน5บทนะครับ สำหรับกลุ่มสุดท้ายนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณมากอาจารย์สวัสดีครับ